สวัสดีครับ ชื่อเร Amarin Kraivixien นะครับเออวันนี้วันนี้เกมโดยรวมถือว่าค่อนข้างดี เปิดโอกาสให้ตัวเองค่อนข้างเยอะ แต่ว่ามันแปลกที่ make putt ระยะสั้นไม่ค่อยได้ แต่เป็น make ระยะไกลซะเยอะก็ถือว่าเป็นถัวๆกันไป แต่โดยรวมโดยภาพรวมเกมวันนี้ค่อนข้างพอใจครับ เหมือนเหมือนอ่านลายไม่ค่อยออกฮะเพราะว่าหญ้าที่นี่เหมือนจะเพิ่ง renovate กรีนไม่นานอาจจะยัง คือตัวหญ้ากรีนค่อนข้างเนียน แต่ว่าความ set in ของ slope อาจจะยังไม่สมบูรณ์ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นก็ทำให้สนามค่อนข้าง challenge มากขึ้น แต่ก็ทุกคนก็เจอปัญหานี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ excuse หรืออะไร แต่ก็ จะเรียกว่าต้องละเอียดกว่านี้หรือต้องเนียนกว่านี้ก็ได้ แต่แบบมันมันคืออ่านไม่ออกจริง ก็อาจจะเป็นอาจจะเป็นจังหวะก็ช่วยไม่ได้ฮะแต่ก็ทำดีที่สุดครับ จริงๆ speed ผมว่าโอเค speed โอเค แต่มันคือ line line มากกว่าของเนินที่แบบบางหลุมเลี้ยวมากกว่าที่คิด บางหลุมไม่เลี้ยวอย่างที่คิด อาจจะมีความเจ้าเล่ห์ของมันใช่ tricky ใช่ แต่ก็ก็เป็นสนามที่โอ้ต่อถ้าพูดถึง tee to green นี่เป็นสนามที่สมบูรณ์มาก ก็ดีใจที่ได้มาแข่งสนามนี้ครับเป็นสนามที่ perfect condition มากก็สุดยอดครับที่มาจัดสนามนี้ได้ เล่น practice round วันอังคารแล้วก็ได้เล่น Pro Am วันพุธก็ถือว่าเป็นการเตรียมตัวที่ดี ดีใจที่อย่างน้อยได้มาซ้อมก่อน ได้ปรับปรับความเข้าใจให้เข้ากับสนาม เพราะว่าพันธุ์หญ้าของกรีนอาจจะไม่ใช่ที่คุ้นที่เล่นอยู่ทุกวันหรือที่แข่งมา โดยเฉพาะที่เพิ่งกลับมาจากเชียงใหม่ก็อาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่า แต่ว่าก็เนียนนะกรีนกรีนเนียนจริง ถ้าถามเลส่วนตัวใน format นี้ด้วยด้วยสนามอย่างนี้เลไม่ได้ณณวันที่หนึ่งเลยยังไม่ได้ไม่ได้มี plan ที่จะบุกหรือจะ save เป็นมากกว่าปกติเล่นเล่นตามเกม เพราะว่า layout layout ของสนามที่นี่ มันทำให้ต้อง placement positioning ตามของมันเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นหลุมพาร์ห้าที่เลถึงเลยก็ไปหลุมไหนที่มันไม่ถึงเลยก็ก็วางก็ไม่ได้ไม่ได้เล่นบุกมากกว่าปกติ แต่ก็แน่นอนว่ามันก็มี reward ในการ make birdie ซึ่งก็วันนี้ก็ถือว่าพอได้พอสมควร ถามว่าได้มากกว่านี้ได้ไหมก็ก็ควรจะมากกว่านี้ แต่ก็ไม่เสียวันนี้ก็ถือว่าโอเคครับเรียกว่า goal ในการเล่นรอบที่ หนึ่ง รอบ สอง คือ put yourself in position ก็คือแบบอย่าอย่าทำอะไรที่มันไม่ควรทำซึ่งเลยคิดว่า วันนี้เลย do a lot of good things ก็คือตีไปอยู่ในจุดที่ควรจะตีเปิดโอกาสให้ตัวเองเยอะ พอสมควร ถามว่าก็ควรจะมากกว่านี้ก็ใช่ แต่ก็มี save โดยเฉพาะหลุมหลุมหลุมคือวันนี้จบหลุมเก้าหลุมแปดก็ save ได้ก็ถือว่าดีว่า keep keep momentum going ครับ จริงๆต้องบอกว่าวันนี้ออกรอบเช้า จริง ๆ ช่วงเช้าตอนแรกฝนตกแต่พอถึงเวลาออกลมก็น้อยลงก็ถือว่าน้อยกว่ารอบ practice round ก็เล่นเล่นแบบ more aggressive ตอนถ้าเทียบกับรอบซ้อม แต่ว่าก็ต้องดู condition ของวันพรุ่งนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้ออกรอบบ่ายอาจจะไม่แน่ใจกรีนจะ firm ขึ้นไหมหรือจะมีฝนมาเกี่ยวข้องหรือเปล่าก็คงต้อง plan รอบต่อรอบครับหลุมต่อหลุมมันมันมันมองข้ามช็อตไม่ได้ครับ ยังยังเร็วเกินไป ใครที่ไม่มีโอกาสมาที่สนามธนาซิตี้นะครับ ก็ ดูถ่ายทอดสดได้ครับ รับประกันว่าการถ่ายทอดสดของรายการนี้มีคุณภาพมาก ก็เป็นเป็นกำลังใจให้โปรหลายๆคนรวมทั้งของผมเองด้วย ก็ถ้าถ้าว่างก็เปิดไปชมกันนะครับ ขอบคุณครับ